สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาไลฟ์สดนะคะนะในเพจวะตะเนาะ นะคะก็ใช้โทรศัพท์อาจารย์ภูไลฟ์นะคะ ขี้เหร่กว่าตัวจริงอีก สวัสดีค่ะใครเข้ามานะคะใครเข้ามาไม่ทันเดี๋ยวมาฟังย้อนหลังก็ได้นะคะเพราะว่าก้อยมาพูดไม่นานนะคะก้อยมาพูดไม่นานเนาะนะคะจะพูดถึงรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยนะคะก็จะออกแล้วนะคะนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ รัฐบาลไทยก็ใกล้วันที่จะออกแล้วนะคะนะวันที่1กันยายนนี้นะคะ ใครมาเห็นก็จะตกใจนะคะนะที่มันบวมๆตัวใหญ่ๆนะคะตัวจริงไม่ดำขนาดนี้ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะรัฐบาลไทยนะคะอาจารย์ภูนะคะเปิดขายแล้วนะคะที่499บาทนะคะเคลมไปด้วยนะคะงวดนี้นะคะเห็นพูดกับก้อยด้วยนะคะว่าถ้างวดนี้ไม่เข้าไม่ต้องมาเรียกว่าอาจารย์นะคะนะใครนะคะที่อยากมีโชคมีลาภนะคะอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะรัฐบาลไทยเนาะนะคะก็ทักมาซื้อได้นะคะ499บาทถ้าไม่ถูกก็ไม่ต้องเรียกว่าอาจารย์ภูนั่นเองนะคะนี่เขาพูดมานะคะเขาพูดมาว่าอย่างนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกคนเลยนะคะรัฐบาลไทยเลขเด่นนะคะเลขเด่นอาจจะอยู่ที่499บาทนะคะเลขดับจะอยู่ที่699บาทนะคะก็ถือก็เมื่อยมือเหมือนกันเนาะ ก็ถือก็เมื่อยมือเหมือนกัน นะ พี่ๆนะคะเดี๋ยวกำลังหาที่วาง กำลังหาที่ไป เดี๋ยวนะก็หาที่วางก่อน นะคะ วอลเปเปอร์ก้อยสวยไหม เช่ามืดมาก อ่ะ เรายืนกันอย่างนี้แหละเป็นการติดวอลเปเปอร์ที่สวยนะคะติดเอง <laughs> ก็ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะนะสวัสดีพี่เลยสวัสดีพี่ใหม่นะคะสวัสดีทุกคนเลยเนาะใครเข้ามาแล้วก็ฝาก มันไม่แจ้งไม่ใช่อะไรนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะนะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยรัฐบาลไทยนะคะนะจะมีตัว นะจะมีตัวเด่นแล้วก็จะมีตัวฟันธงนะคะเป็นเลขวิ่งเลขรูดเนาะแล้วก็จะมี10อันดับเลขเด่นนะคะนะจะอยู่ที่499บาท10อันดับเลขเด่นเราจะซื้อแบบไหนนะคะบางคนซื้อทั้ง10อันดับเลยบนล่างไปกลับนะคะบางคนซื้อแค่ลำดับที่1ถึง5บางคนซื้อลำดับที่5นะคะถึง10รอบที่แล้วเข้าบนล่างเลยเห็นไหมคะเข้าลำดับที่1ถึง5และเข้าลำดับที่5ถึง10นะคะนะใครเลือกนะคะก็ได้หมดนะคะเพราะว่ารอบที่แล้วเข้าบนเข้าล่างเลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ใช่ค่ะก้อยมาบ้านค่ะมาเที่ยวบ้านนะคะนะที่ปากช่องนะคะฝนตกนะคะแล้วก็หนาวมากฝนตกแรงทุกวันเลยนะคะสวัสดีพี่จิรพันธ์สวัสดีค่ะถ้าวันนี้ก็มันสั่นๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า ไม่ได้เอาตัวไลฟ์สดมานะคะถ้าหน้าบวมๆหน้าแบบไปก็จะตกใจนะคะว่าโทรศัพท์อาจารย์ภูเป็นแบบนี้นะคะนะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เลขนะคะ เลขที่ไม่มานะคะก็คือเป็นเลขดับนั่นเองเลขดับก็คือดับบนนะคะเลขดับก็คือดับบนก็คือเลขไม่มานะคะก็คือจะ699 บาท นะอย่าลืมนะคะว่างวดนี้อาจารย์ภูเคลมไว้ว่า ถ้าไม่เข้าไม่ต้องมาเรียกว่าอาจารย์นะคะน่าจะเรียกแมวแทนก็ได้เนาะนะคะนะถ้าเขาพูดแบบนี้แสดงว่าตัวเขามั่นใจมากนะคะนะตัวเขามั่นใจมากนะ ไม่ได้บอกว่าเข้า1,000,000%นะคะแต่บอกว่าถ้าไม่เข้าไม่ต้องมาเรียกผมว่าอาจารย์นั่นเองนะคะก็ฟังก็อดขำไม่ได้ก็บอกเดี๋ยวจะเอาไปนั่งไลฟ์สดนะคะให้พี่ๆฟังนะคะว่าอาจารย์ภูพูดว่าแบบนี้นะคะก็บอกว่าแบบนี้เนาะ และหวยหุ้นนะคะหวยหุ้นสูตรเจาะนะคะนะหวยหุ้นสูตรเจาะ อยู่ที่หุ้นละ100 บาทนะคะอยู่ที่หุ้นละ100 บาทนะแล้วบางทีนะคะหุ้นละ100ก็จริงนะบางครั้งที่หลุดอาจารย์ภูเป็นคนมีสามัญสำนึกนะคะไม่ได้เอาเงินอยากจะได้เงิน100ของพี่ๆมาฟรีบางครั้งหลุดนะคะเห็นอกเห็นใจมีชดเชยให้ด้วยไม่มีอาจารย์คนไหนบนโลกใบนี้ที่จะคำนวณหวยแล้วไม่หลุดเลยนะคะนะสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งเพราะฉะนั้นไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่คำนวณหวยแล้วไม่หลุดเลย นะคะเวลาเล่นหวยเวลาซื้อหวยนะคะนะให้พึงนะคิดไว้ตรงนี้ด้วยหวยมีเข้ามีหลุด การลงทุนมีความเสี่ยง นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่น ใจเราเนี่ยมันมี 100% มันมี 1,000,000%นะคะสมมุติใจเรามันมี 100% เราต้องชั่งใจไว้แล้วนะคะ 30% นะอีก 70% เราทุ่มลงไปหรือเราจะชั่งใจไว้ 50% ไม่ใช่มีเท่าไหร่เราทุ่มหมดนะคะเราเล่นเราซื้อแบบนักลงทุนนะคะเราอย่าเล่น แบบนักพนัน นักพนันผิดหวยมากินข้าวไม่ได้นะคะเพราะว่าก้อยเคยเป็นมาก่อนนะคะนะทุ่มมันเข้าไปเลยนะคะเล่นทีละ 2-3 แสนเคยไหมเคย ถามว่าแล้วเคยถูกเยอะไหมมันต้องเคยอยู่แล้วนะคะนะทีละ 3-4-5 แสนก็เคยถูกนะคะนะมันทำไมมันก็ล่อใจเราว่าโอ๊ยมันเคยถูกนะมันต้องซื้อเยอะกว่านี้แน่นอนเราก็ชะล่าใจตรงนั้นนะคะก็ฝากไว้ให้ด้วย หุ้นตอนนี้หุ้นละ100 บาทอังกฤษเยอรมันรัสเซียดาวโจนส์นิเคอิเช้าบ่ายจีนฮั่งเส็งสิงคโปร์อินเดียอียิปต์ หุ้นละ100 บาทนะคะถ้าหลุดนะคะถ้ามันหลุดนะคะอาจารย์ภูบางวันใจดีเขาก็แถมให้นะคะชดเชยให้ นะแล้วเมื่อก่อนนะหุ้นละ200นะหุ้นละ200ตอนนี้100เดียวเขาจัดโปรโมชั่นอยู่เพราะฉะนั้นใครที่เคยซื้อนะคะหรือใครที่ไม่เคยซื้อนะมันเป็นโอกาสที่ดีมันเป็นโอกาสทองนะคะนะก็เชิญชวนให้มาซื้อนะคะนะ หุ้นละ100 บาทเนี่ยที่พูดว่าทำไมถึงเชิญชวนให้มาซื้อเพราะเขาไม่ได้จัดโปรโมชั่นนมนานอะไรมากมายนะคะ เขาอาจจะจัดโปรโมชั่นเดือนนี้เขาอาจจะแถมให้เดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งนะคะนะอาจารย์ภูนะพอเดือนต่อไปเขาตัดโปรโมชั่นนี้ทิ้งก็จะเป็นหุ้นละ200 บาทหรือจะเป็นหุ้นอื่นเราก็ไม่รู้ใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วแต่ความคิดของเขาว่าเขาจะจัดโปรโมชั่นแบบไหนในช่วงนั้นๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาใจดีนะคะนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจารย์ภูใจดีเพราะต้องเอาเวลาไปผสมพันธุ์แมวในเกมนะคะก็จะเหลือหุ้นละ100 บาท เราก็ใช้โอกาสตรงนี้นะคะพี่ๆขานะคะเราก็ใช้โอกาสตรงนี้นะมาจับจองนะคะซื้อหุ้นละ100 บาทกันแล้วช่วงนี้ก้อยสร้างพระด้วยนะคะก้อยสร้างพระพุทธเมตตานะคะก้อยสร้างพระพุทธเมตตาหน้าตัก29 นิ้วเท่าคนจริง นะคะก้อยจะนำไปถวายที่วัดคลองหินลาดนะคะวัดที่หลวงตาอยู่นะคะหลวงตาสายชนเป็นเจ้าอาวาสวัด หลวงตาที่มาทำ พิธีนะคะ เปิดองค์พญานาคให้ก้อยนั่นเองนะคะนะเพราะหลวงตาเป็นพระองค์แรกนะคะที่สอนให้ก้อยรู้จักการปฏิบัติธรรมนะคะรู้จักผิดชอบชั่วดีบอกสอนบ่มเพาะนิสัยของก้อยนะคะ ให้เป็นคนดีมีเมตตาต่อจากพ่อแม่ของก้อยนั่นเองนะคะก้อยก็เลยอยากสร้างพระพุทธเมตตานะคะตอนแรกก้อยไม่ได้จะสร้างพระพุทธเมตตานะก้อยจะสร้าง พระสะดุ้งมารนะคะ พี่คนสร้างพญานาคนะคะนะ พี่ช่างเบียร์เนาะเขาก็เลยบอกว่า สร้างพระพุทธเมตตานะคะเมตตาจะชนะทุกอย่างก้อยก็ว่าจริงเนาะด้วยนิสัยของก้อยแล้วนะคะก้อยเมตตามากกว่าที่จะไปสยบหรือไปปราบใครมากกว่านะคะเราสร้างพระเมตตาดีกว่านะคะนะพระพุทธเมตตานี้สร้างไว้นะคะเพื่ออะไรคะใครจะร่วมบุญร่วมได้เลยนะคะจะร่วมกี่บาทก็ร่วมได้นะคะ ร่วมไปจนกว่ายอดจะครบนะคะร่วมไปจนกว่ายอดจะครบนะคะนะหรือใครอยากจะร่วมเป็นก้อนนะคะ 15,000 8,000 9,000 ก็ยินดีค่ะไม่ได้ว่านะคะก็ยินดีไม่ได้ว่านะบางคนไม่ได้มีเราไม่ต้องร่วมถึงเขาขนาดนั้น50 บาท100นะคะ9 บาทบาทเดียวก้อยก็ไม่ได้ว่านะคะเพราะว่าเงินที่ร่วมบุญนะคะมาแต่ละบาทนั้นล้วนเป็นเงินบุญทั้งนั้นนะคะถ้ามันมาจากใจที่เราบริสุทธิ์เราอยากจะทำอยู่แล้ว มันย่อมเกิดอานิสงส์นะคะมันย่อมเกิดอานิสงส์นะเราตั้งใจบาทเดียวมันก็เป็นบุญนะคะ และทำไมก้อยถึงอยากเชิญชวนให้เราสร้างพระพุทธเมตตานี้หากผู้ใดบุคคลใดนั้นไร้เมตตานะคะไร้เมตตาในที่นี้คืออะไรนะคะนะ ใบหน้าเรารูปร่างเราทุกอย่างเนี่ยถ้าเราเป็นคนไม่มีเมตตาเสียแล้วนะคะใครเห็นใครก็ไม่รักใครเห็นใครก็ไม่ชอบใครเห็นใครก็ไม่เอ็นดูนะคะการสร้างพระพุทธเมตตานั้นอานิสงส์นี้เกิดนะคะช่วยหนุนดวงเกื้อหนุนเรานะคะแล้วก็ทำให้เราเป็นคนมีเมตตานะคะหญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายรักนะคะสัตว์เห็นสัตว์รักมนุษย์เทวดานะคะเทพเทวาเห็นเขาก็รักนะคะเพราะเราเป็นคนมีเมตตาออร่านะคะมันก็จะออกมานะคะเข้าใจไหมคะ และการที่เราสร้างพระเวลาที่เราดวงตกนะคะดวงจากการสร้างพระที่เราได้สร้างที่เราได้สะสมไว้เนี่ยนะคะบุญตรงนี้นะคะนะจะเกื้อหนุนเรานะคะให้ชีวิตเราไม่ตกไม่ต่ำ นะใครเคยดวงตกมักจะรู้ว่าตอนที่เราตกแล้วเราไม่ได้สร้างบุญเราไม่ได้สร้างพระเราไม่มีฐานตรงนี้ดวงเราก็จะร่วงไปเลยนะคะ สมมุติวันนี้ดวงเรายังอยู่ยอดมะขามอยู่เลยนะคะอีก3วันที่ก้อยพูดเสร็จนะคะดวงเราร่วงอยู่รากมะขามแล้ว เข้าใจไหมคะดวงคนมันมีสูงสุดกับมีต่ำสุดนะคะเพราะฉะนั้นเราทำให้เวลามันตกลงมาแค่ครึ่งเดียวพออย่าถึงต้องตกหมดโดยที่แบบติดขัดไปหมดทุกอย่างเงินงานความรักสุขภาพมันแย่ไปหมดเลยจนมันไปไหนไม่ได้นะคะเราเอาตกแบบที่การเงินเรายังใช้ได้สบาย เราเอาตกแบบที่ป่วยแล้วเรายังเดินได้อยู่นะคะเราเอาตกแบบที่ลูกค้ายังเมตตาเราอยู่นะคนค้าคนขายนะคะนะใครจะสร้างพระนะคะ ก้อยเปิดให้สร้าง ก้อยเปิดให้ร่วมบุญร่วมกับก้อยก้อยไม่ช่างมานั่งบอกบุญนะคะเพราะว่าถ้าเป็นบุญบางอย่างที่ก้อยทำคนเดียวได้ก้อยจะทำ คนเดียวนะคะว่าเป็นคนบอกบุญแบบนี้นะคะนะเป็นคนทำบุญแบบนี้คือจะไม่ค่อยแบบบอกบุญใครนะคะแต่ถ้าก้อยได้บอกบุญนะคะ พี่ๆก็เนาะตัดสินใจเอานะคะว่าอยากจะร่วมบุญกับก้อยไหมนะคะนะก้อยไม่ได้บังคับนะคะนานๆทีปีหนก้อยจะมาบอกบุญนะคะนะแล้วพระที่เราสร้างเนี่ยก็หน้าตักต้อง29นิ้วนะคะนะหน้าตักก็29นิ้วนะ แล้วก็สูงใหญ่เท่าคนจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าการหนุนดวงเนี่ยจะได้เต็มที่ไหมนะคะ เพราะว่าเราสร้างเท่าคนจริงใช่ไหมการหนุนดวงนะคะก็อาการ32เหมือนเราก็ครบหมด นะคะสวัสดีค่ะพี่สมนึกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเลยสวัสดีพี่ๆนะคะ และนะคะและ เมื่อก่อนก้อยจะปลูกเสกใช่ไหมคะเป็นกระเป๋าดูดซับเนาะที่เป็นกระเป๋าสตางค์ใช่ไหมนะคะ รอบนี้นะคะบอกไว้เลยว่าก้อยนะคะจะปลูกเสกเป็นกระเป๋าสะพายนะคะเป็นกระเป๋าสะพายนะคะเพราะว่า ก้อยจะเอาเงินไปสร้างพระด้วยนะคะนะก้อยจะเอาเงินไปสร้างพระ แต่ว่ากระเป๋าเนี่ยอยู่ที่คอนโดนะคะนะอยู่ที่คอนโดต้องทำพิธีก่อนนะคะ ก้อยจะใช้ กระเป๋าเป็นกระเป๋าสะพายนะคะจะมีด้วยกันอยู่ประมาณสีครีมสีดำแล้วก็น่าจะเป็นสีโอวัลตินนะคะนะ จะเป็นนะคะจะเป็นกระเป๋าแบบนี้อันนี้ของก้อยเองนะคะนะ จะเป็นทรงนี้เลยนะคะกระเป๋าที่ก้อยจะปลูกเสกนะคะนะ ขนาดเท่านี้แหละนะคะขนาดเท่านี้เลยนะคะขนาดประมาณ10นิ้วหรือ11นิ้วเนี่ยนะคะนะ จะเป็นกระเป๋าที่ก้อยปลูกเสกนะคะนะเป็นกระเป๋าสะพายนะคะนะสามารถใส่กระเป๋าตังใบยาวได้นะคะสามารถใส่กระเป๋าตังใบยาวได้นะคะก้อยใช้แบรนด์ทอรี่นะคะนะก้อยใช้แบรนด์ทอรี่นะคะ กระเป๋าแบรนด์นะคะเพราะว่าหนังเขาจะดีแบรนด์ทอรี่เนาะนะคะนะแล้วก็เอามาปลุกเสกนะคะ ใบละ 1,099 บาทนะคะนะยังไม่ใช่รุ่นนี้นะอันนี้ให้ดูว่ามันเป็นทรงประมาณนี้แหละนะคะนะ มันเป็นทรงประมาณนี้แหละนะใบละ 1,099 บาทส่งฟรีนะคะใบละ 1,099 บาทส่งฟรีเดี๋ยววันที่ เดี๋ยวก้อยกลับถึงคอนโดอะไรเสร็จแล้วนะคะนะเดี๋ยวก้อยจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกทีนะคะนะให้ดูอีกทีนะมันมี ไม่เยอะนะคะมันมีประมาณ9ใบ10ใบเท่านั้นเองนะคะนะ มันมีประมาณ9ใบ10ใบเท่านั้นเองนะคะ เลขบัญชีนะคะเลขบัญชีร่วมบุญหรอ มีใครปักหมุดให้ก้อยได้บ้างก้อยก็จำเลขบัญชีอาจารย์ภูไม่ได้เหมือนกันนะคะนะ นะคะเดี๋ยวก้อยจะแชร์ไว้ให้ที่หน้าเพจแล้วกันนะคะนะเดี๋ยวก้อยจะแชร์ไว้ที่หน้าเพจให้นะคะ
กรุงเทพ 645028
ก็นั่งอยู่กับพิมพ์สิคะ
อยู่ตรงไหน
ก็พิมพ์ที่หน้าไลฟ์สดนะคะ
น่าจะ
เดี๋ยวอาจารย์ภูเขาพิมพ์ที่หน้าไลฟ์สดให้นะคะนะว่าเลขบัญชีไหนนะคะพี่กุลธนันใช่ไหม หรือกุลธนันเฉยๆนะคะนะเดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวกระเป๋านะคะใครจะจองก็จองมาได้เลยนะคะถ้าคนไม่ได้ซีเรียสแบบตัวกระเป๋าหรือต้องรอเห็นกระเป๋าก่อนนะคะแต่เราอยากร่วมบุญจริงๆนะคะนะเพราะว่า น่าจะมีประมาณ10ใบนะคะน่าจะมีประมาณ10ใบนะคะดูก่อนว่ามียอดจองมาก่อนหรือยังนะคะนะก็จะทรงๆแบบนี้แหละนะคะนะแต่อันนี้เป็นของก้อยนะคะนะ อาจารย์ภูก็เดี๋ยวนะคะก้อยปักหมุดให้นะ
เดี๋ยวโพสต์เป็นแผ่นที่เป็นอะไรนะพี่
นี่นะคะ อาจารย์ภูนะคะปักหมุดไว้ให้แล้วธนาคารกรุงเทพ 645028295 6 สามารถร่วมบุญกันมาได้เลยนะคะมาร่วมบุญกันค่ะพี่ๆขานะคะชวนกันทำบุญชวนกันทำความดีนะคะชวนกันไปสวรรค์นะคะนะชวนกันไปสวรรค์นะคะ
เอาไปเลย
ไปสวรรค์มันเพื่อนน้อยนะคะพี่งั้นเราทำบุญร่วมกันเยอะๆเราจะได้มีเพื่อนกันไปเยอะๆนะคะนะทางเตียนเวียนลงนรกทางลกวกขึ้นสวรรค์นะคะการที่เราได้ทำบุญไว้ก็จะเกื้อหนุนเราทั้งยามที่เราอยู่นะคะยามที่เราตกทุกข์ได้ยากและยามที่เมื่อเราตายไปแล้วนั่นเองนะคะพี่ๆขานะคะ อะไรใดๆบนโลกใบนี้นะคะมันไม่แน่นอนทั้งนั้น แต่สิ่งที่มันแน่นอนและอยู่กับเรานะคะคงทนถาวรที่สุดเลยนั่นก็คือบุญและกรรม ความดีความชั่ว นั่นเองนะคะเขาให้เราเกิดมาเป็นคนแล้วนะคะเราก็ต้องหมั่นสะสมบุญนะคะเราก็ต้องหมั่นสะสมบุญดูแลบิดามารดานะคะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะคะนะไม่ใช่ว่าเราเล่นหวยอย่างเดียวเราจะเป็นคนบุญไม่ได้นะคะคนเล่นหวยไม่ใช่คนเลวนะคะพี่ๆค่ะคนเล่นหวยก็มองว่าเขาไม่ได้เป็นคนเลวเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะคะคนเล่นหวยเป็นคนดีได้นะคะคนเล่นหวยเป็นคนชอบทำบุญได้นะคะพี่ๆนะแต่การเล่นนี้นะคะก็อยากให้พี่ๆมีสตินะคะนะเรามีพันเราเล่น300เราเล่น200นะคะเรามีหมื่นเราเล่น3,000 เรายังเหลือนะคะไม่ใช่ทั้งชีวิตเลยนะคะเรามีหมื่นสุดท้ายเราทุ่มหมื่นหมดเลยไอ้ที่นั่งพูดอยู่เนี่ยนะคะก็เคยเป็นคนสิ้นคิดมาก่อนนะคะเคยเป็นคนโลภโมโทสันมาก่อนนะคะก็ไม่อยากให้พี่ๆเนี่ย เดินทางเดียวกับก้อยนะคะนะบางครั้งเนี่ยการที่เราคิดว่าเราอยากเอาเงินที่มีอยู่อะสมมติหมื่นสุดท้ายเลยนะมาซื้อหวยกับอาจารย์ภูอะแล้วคิดว่าหวยมันจะต้องออกแน่ๆ พี่เชื่อไหมนะคะ ก้อยก็เคยทำนะคะคิดว่าหมื่นสุดท้ายก้อยจะเอามาต่อทุนในการเล่นหวยนะเพื่อก้อยที่จะเอาเงินจำนวนนี้ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งพี่เชื่อไหมจากที่เราจะได้กลายเป็นว่าเราเสีย นะแต่พี่คิดดูว่าสมมุติเรามีนะสมมุติเรามี 10,000 แต่เราเอา 2,000 นะมาแล้วมาซื้อหวยอาจารย์ภู100แล้วเราเอาไปเสี่ยงโชคนะคะแล้วเราไม่ต้องไปเอาใจไปผูกกับมันฝักใฝ่ว่ามันจะถูกหรือมันจะผิด พี่จะเห็นเงินที่มันงอกออกมานะคะหวยมันมีความรู้สึกนะคะถ้าเราอยากได้มันมากเกินไปมันจะพาเราไม่ถูกมันจะพาเราเคลื่อน นะคะมันจะพาเราไม่ถูกมันจะพาเราเคลื่อน นะคะนะก็บอกประมาณนี้แหละ เขาจัดโปรโมชั่นอยู่หวยหุ้น100 บาทนะคะเป็นทีของเราแล้วนะคะเป็นทีของเราแล้วได้โอกาสนะคะก็ให้รีบจับจองซะนะคะนะหุ้นนะคะมีจันทร์ถึงศุกร์นะคะสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะอยากให้ซื้อติดไว้เลยนั่นก็คือเลขพญานาคก้อยเคยบอกเสมอ เลขพญานาคเอาไว้เทียบกับเลขหุ้นนะคะหรือใครจะไม่ซื้อหุ้นซื้อเลขพญานาค150 บาทก็สามารถเล่นได้ทุกวันนะคะก็สามารถเล่นได้ทุกวันส่วนใครที่สนใจกระเป๋านะแต่มันก็ยังไม่มีแบบให้ดูเลยเนาะใครไม่ซีเรียสนะคะแล้วก็ศรัทธาในตัวของก้อยศรัทธาในตัวของอาจารย์ภูศรัทธาในองค์ปู่ย่าพญานาคราชปู่ฤาษีของก้อยนะคะแล้วอยากมีกระเป๋าดีๆ นะคะอยากมีกระเป๋าดีๆคือคุณศรัทธาจริงๆแล้วนะคะนอกจากคุณจะได้กระเป๋านะคะใบละ 1,099 บาทไปส่งฟรีแล้วเนี่ย คุณนะคะยังจะได้บุญในการร่วมสร้างพระด้วยนะคะก้อยไม่เอาตังค์นะคะแม้แต่บาทเดียว มาอมไว้นะคะเงินที่ก้อยได้จากการขายกระเป๋าทุกบาทนะคะก้อยจะแยกบัญชีเอาไปไว้สร้างพระนะคะก้อยจะแยกบัญชีเอาไปไว้สร้างพระ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้กระเป๋าเลยก็สามารถจองไว้ได้เลยนะคะ 1,099 บาทนะคะเป็นกระเป๋าสะพายนะคะข้างในจะใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้นะคะข้างในจะใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้นะคะ และในอนาคตข้างหน้านะคะนะในอนาคตข้างหน้า นะบอกไว้เลยเปรยๆไว้นะคะเปรยๆไว้นะก้อยจะมาทำตะกรุดนะคะโชคลาภให้นะคะให้ได้เมตตา จานด้วยมือของก้อยเองร้อยด้วยกำไลหินของก้อยเองสอดใส่ตะกรุดของก้อยเองปลูกเสกด้วยตัวก้อยเองนะคะในเร็วๆนี้แหละนะคะและในการต่อไปนะคะในภายภาคข้างหน้านะคะ ก้อยจะเปิดนะคะให้ลงหน้าทองได้นะคะนะเป็นการครอบครูลงหน้าทองได้แต่เอาไว้ทีละขั้นตอนนะคะเราต้องไปทีละขั้นตอนเนาะนะคะตอนนี้เราเริ่มด้วยกระเป๋าก่อนนะคะแล้วต่อไปจะเป็นตะกรุดนะคะจะเป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดเรียกโชคเรียกลาภนะคะใครไม่เคยถูกหวยใครไม่เคยเฮงใครไม่เคยปังนะและใครไม่เคยมีเสน่ห์ใครไม่เคยมีเมตตานะคะแฟนไม่รักเจ้านายไม่รักค้าขายไม่ดีหรืออะไรไม่ดีนะคะเดี๋ยวก้อยจะเปิดให้ได้บูชารอล็อตต่อไปนะคะรอล็อตต่อไปนะช่วงนี้เป็นกระเป๋าก่อน นะกระเป๋ายังไม่ใช่แบรนด์ที่ก้อยถือนะกระเป๋าจะเป็นแบรนด์ทอรี่นะคะนะกระเป๋าจะเป็นแบรนด์ทอรี่นะคะใช้แบรนด์ทอรี่นะ มีอยู่3สีด้วยกันนะคะกระเป๋ามันอยู่คอนโดนะคะใบละ 1,099 บาทนะคะจะเป็นกระเป๋าเรียกโชคเรียกลาภนะคะเก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์ นะคะรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้กระเป๋ารุ่นนี้นะคะก้อยจะนำเงินมาสร้างพระนะคะก้อยจะนำเงินมาสร้างพระนะคะใครอยากจะร่วมบุญเป็นก้อนนะคะก็แจ้งก้อยมาเลยว่าขอร่วมบุญ 10,000 บาทขอร่วมบุญ 5,000 นะคะก้อยก็จะเขียนชื่อไว้นะคะนะก้อยก็จะเขียนชื่อไว้นะคะก็มีพี่ สองคนแหละที่เขาร่วมบุญมาเยอะๆหน่อยเนาะก็มี 2,999 แล้วก็ของพี่ปูนะคะก็จะร่วมบุญมา 5,000 นะคะก็จดไว้หมดนะคะก็แยกบัญชีธนาคารไว้หมดเลยนะคะ ทุกการที่โอนเข้ามาปั๊บก็จะแยกบัญชีไว้แยกบัญชีไว้คือเราดูได้ว่าเราจะมียอดเงินประมาณไหนเข้านะคะนะร่วมบุญนะคะคนนี้ร่วมบุญเราก็จดชื่อไว้จดชื่อไว้นะคะนะแล้วเราก็แยกบัญชีนะคะเราจะไม่เอามารวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเงินที่ก้อยให้บูชากระเป๋านะคะนะ ก้อยก็จะเอาไปสร้างพระทั้งหมดและนะคะผู้ที่ร่วมบุญนะคะซื้อเลขวิ่งหวยไทยนะคะซื้อเลขดับหวยไทยนะคะแล้วก็ซื้อหวยหุ้นนะคะ เงินบางส่วนนะคะเงินบางส่วนก็จะถูกตัดออกไปทำบุญเหมือนกันนะคะนะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะก้อยกับอาจารย์ภูนะ ก้อยกับอาจารย์ภูก็จะกลับมาเดินทางนะคะกลับมาเดินทางนะคะบุญเหมือนเดิมนะคะช่วยเหลือคนยากไร้นะคะนะช่วยเหลือคนยากไร้ช่วยเหลือเด็กพิการนะคะ เหมือนเดิมนะคะนะคนพิการน้องพิการอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะกลับมาทำเหมือนเดิมนะคะเราทำทางนั้นนะเราทำทางนั้นนะก็ เราเป็นคนเล่นหวยได้ก็จริงนะคะพี่ๆนะ แต่การเล่นหวยของเราแล้วนะคะแต่การเล่นหวยของเรานั้นสิ่งที่ก็อยากจะบอกไม่ได้ว่าคนเล่นหวยขาดการทำบุญไม่ได้ เพราะบุญทำให้เรามีโชคนะคะจำคำก้อยไว้ดีนะคนเล่นหวยขาดการทำบุญไม่ได้ เพราะการทำบุญทำให้เรามีโชค นะคะนะ อย่าได้เป็นคนเหนียวกับการทำบุญแม้คุณจะไม่ได้ทำบุญกับก้อยแต่คุณไปทำบุญที่อื่นคุณก็อย่าได้รู้สึกว่าคุณจะเหนียวบุญนะคะเพราะว่าถ้าคุณเหนียวคุณก็จะเป็นคนที่ซื้อหวยแบบถูกยากหน่อยนะคะมันก็เหนียวเหนียวแบบนั้นนะคะนะตามที่ ตามนิสัยของเราเลยนะคะเราเป็นคนแบบไหนนะคะโชคลาภก็เป็นแบบนั้นนะคะเราเป็นคนง่ายๆทำบุญง่ายๆโชคลาภก็มาแบบนั้นง่ายๆนะคะสวัสดีพี่ยนต์จิตนะคะสวัสดีค่ะนะ ใครจะจองกระเป๋าก็จองมานะคะหรือว่าใครจะรอดูว่ากระเป๋ามันเป็นแบบไหนก่อนนะคะก็รอนะคะก้อยไม่ได้ทำออกมาเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่าก้อยจะเอาเงินแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นนะคะนะ ถามว่าพระก้อยสามารถสร้างคนเดียวได้ไหมสามารถสร้างคนเดียวได้นะคะถ้ามันไม่พีกฎแต่โบราณโบราณหรือประเพณีมานะคะแต่โบราณโบราณเรามาเนี่ย พระเนี่ยต้องสร้างหลายๆคนนะคะเราสร้างคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวบุญมันทับตายนะคะนะเราก็ต้องสร้างหลายๆคนร่วมด้วยช่วยกันนะคะอานิสงส์มันถึงจะแรงกล้านะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะพี่ๆนะรัฐบาลไทยสามารถซื้อได้เลยนะคะชอบไปรอซื้อวันออกกันไม่ต้องนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันออกแล้วจะต่อไม่ทันนะคะสามารถซื้อได้ตั้งแต่คืนนี้ไปเลยนะคะรัฐบาลไทย499 บาท ถ้าหวยไม่เข้าไม่ต้องมาเรียกว่าอาจารย์ภูนะคะแล้วก็จะไม่เรียกเหมือนกันนะคะ อ่ะถ้าหวยไม่เข้าไม่ต้องมาเรียกว่าอาจารย์ภูนะคะนะ คำนี้แสดงว่าเขามั่นใจว่ามันจะต้องเข้า นะคะแสดงว่าอาจารย์ภูมั่นใจว่ามันต้องเข้า499 บาท15 วันครั้งซื้อไปเถอะค่ะนะนอกจากจะเสียเงินเนี่ย มาซื้อหวยเนี่ยอย่างหนึ่งที่จะได้กลับไปนะคะคือได้บุญนะคะเพราะเงินที่ได้เอาไปทำบุญ AI อ่ะก็เอาบุญมาอ้างไม่ได้ AI อ่ะเอาบุญมาอ้างค่ะแต่สิ่งที่ทำให้เห็นคือทำบุญจริงๆนะคะนะไปให้อาหารหมาอาหารแมวนะคะไปทำบุญตรงนั้นไปทำบุญตรงนี้ซื้อน้ำถวายตรงนั้นนั่นก็คือเงินที่มาจากตรงนี้ทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นยังไงพี่ๆที่มาทำตรงนี้ก็ได้บุญนะคะนะยังไงที่มาทำตรงนี้มาซื้อตรงนี้ก็ได้บุญอยู่แล้วนะคะแม้หวยมันจะไม่เข้าบ้าง มันจะเข้าบ้างแต่สิ่งที่ได้แน่ๆเลยก็คือได้บุญนะคะหวยมันไม่มีใครที่ไหนหน้าไหนบนโลกใบนี้มันจะเก่งตลอดนะคะเก่งแค่ไหนมันก็ต้องหลุดนะคะเก่งแค่ไหนมันก็ต้องหลุดขงเบ้งก็ยังพลาดได้เลยนะคะนะขงเบ้งก็ยังพลาดได้เลย นะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็จะมาพูดประมาณนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะส่วนเดี๋ยวกลับไปแล้วถ้าใครอยากเห็นกระเป๋าเนาะนะคะนะเดี๋ยวก้อยปลุกเสกทำพิธีอะไรเสร็จนะคะก้อยก็จะเอาออกมาให้บูชาถามว่าก้อยสามารถให้แพบูชาแพงกว่านี้ได้ไหม ได้ถ้าก้อยเป็นคนหน้าเลือดนะคะนะถ้าก้อยเป็นคนหน้าเลือดอย่างกระเป๋าสะพายอย่างเงี้ยนะคะนะก้อยจะให้บูชาใบละ 2-3 พันก็ได้นะคะแต่ก้อยไม่ทำนะคะ ก้อยเอา1,099 บาทก็พอนะคะก้อยเอาแค่1,099 บาทก็พอนะคะนะเพื่อที่จะเอาไปทำบุญนะคะต่อยอดบุญของก้อยนั่นเองนะคะถ้าใครอยากจะร่วมบุญโดยไม่ซีเรียสว่ากระเป๋าหน้าตาเป็นอย่างไรก็สามารถทักมาได้เลยนะคะสามารถทักมาได้เลยนะคะนะ ก็อยากได้แค่เลขราชาโชคเท่านั้นเอาสัก11คนก็พอ11ใบนะคะนะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอาอยากร่วมบุญกับก้อยจริงๆนะคะอยากเดินเส้นทางเดียวกับก้อยจริงๆอยากเฮงอยากปังเหมือนก้อยอยากเฮงอยากปังเหมือนอาจารย์ภูนะคะ ก็ให้ทักมาจองกระเป๋าไว้เลยนะคะก็โอนไว้ได้เลยนะคะนะ1,099 บาทเท่านั้นนะคะก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละก็ขอขอบคุณพี่ๆนะคะที่เข้ามาฟังก้อยเนาะก้อยเป็นคนไม่ได้มาไลฟ์สดนานนะคะ นานๆก็จะโผล่มาทีนะและใครจะดูดวงกับก้อยนะคะนะ ใครจะดูดวงกับก้อยนะคะค่าครู1คำถาม159 บาทนะคะนะค่าครู1คำถาม159 บาทนะคะก็ไม่เอาแพงมากมายนะคะเอาแค่159พอนะคะเพราะว่า ก้อยคุยกับครูนะคะครูมาหานะคะบอกให้ก้อยเอาแค่ค่าครู159 บาทพอนะคะเพราะฉะนั้นเอาแค่1คำถาม159 บาทพอใครอยากจะดูดวงกับก้อยก็ ทักนะคะทักเพจมาหรือทักมาในไลน์อาจารย์ภูนะคะนะแล้วก็โอนตังไว้ได้เลย159 บาท ขอชื่อนามสกุลนะคะขอชื่อนามสกุลและ1คำถามที่อยากรู้ อาจารย์ก้อย1คำถามที่อยากรู้คือขอถามเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพอันนี้ไม่เรียก1คำถามนะคะ1คำถามก็คืออาจารย์ก้อยจะมีโชคลาภไหมคะนี่1คำถาม1คำถามก็คืออาจารย์ก้อยคะสุขภาพพี่ ที่มันแย่อยู่มันจะดีขึ้นไหมคะนี่ก็คือ1คำถาม นะอาจารย์ก้อยคะลูกพี่จะสอบติดไหมคะนี่ก็คือ1คำถามนะคะเราต้องแยกเป็นสังเขปเป็น step step ไปนะคะอย่าถามงานเงินความรักสุขภาพแล้วรวมเอาเป็นคำถามเดียวนะคะอันนี้เราเป็นคนจับฉ่ายนะคะนะถามอะไรถ้าอยากได้คำตอบต้องถามให้ลึกนะคะถามให้ลึกถามให้รู้แจ้งถามให้ตรงประเด็น นะคะนะแก้ไขให้ตรงจุดกินยาให้ถูกโรคนะคะมันถึงจะแก้ได้นะ นะคะมันถึงจะแก้ได้นะคะส่วนเรื่องเสริมดวงก็ยังไม่ได้เปิดตอนนี้แต่อย่างที่แจ้งไว้ว่าเดี๋ยวจะมาทำตะกรุดได้ให้บูชานะคะจานด้วยมือของตัวเองเองนะคะแต่ว่าต้องรอหน่อยนะคะนะเพราะว่าอารมณ์ศิลปินมันสูงนะคะตอนนี้มีให้บูชาก็คือมีกระเป๋า มีแค่กระเป๋าตามที่บอกเมื่อกี้เป็นกระเป๋าสะพายนะคะนะเป็นกระเป๋าสะพายนะบางคนมีกระเป๋าสตางค์แล้วนะคะก็อยากได้กระเป๋าสะพายที่เฮงบ้างแล้วกระเป๋าของอาจารย์ก้อยมันช่วยเรื่องอะไรบ้างล่ะฮะนะคะ กระเป๋าของก้อยนะคะนะมันก็ดีเด่นนะคะก้อยเป็นคนดีเด่นเรื่องด้านเมตตานะคะนะด้านเมตตาใครเห็นก็นะคะเป็นคนที่รักเอ็นดูก้อยนะคะชอบในคำพูดของก้อยนั่นเองนะคะนะก้อยก็จะดีเด่นเรื่องนี้นะคะแล้วก็เรื่องโชคลาภนะคะโชคลาภก็ไม่ต้องถามเนาะก้อยดีเด่นเรื่องอะไรก็ดีเด่นเรื่องหวยนะคะนะเรื่องหวยเรื่องโชคลาภนะคะก้อยก็ดีเด่นก้อยก็ได้อยู่นะคะแล้วก็เรื่องเมตตานะคะคนรักคนเอ็นดูนะคะเป็นที่รักนะคะพูดจาแล้วก็คนให้คนคล้อยตามคอยตามก้อยไหมล่ะนะคะถ้าคอยตามก้อยก็โอนมาบูชานะคะ นะโอนมาซื้อกระเป๋ากันนะคะพี่ๆมาร่วมบุญด้วยกันนะ 1,099 บาทส่งฟรีนะคะ 1,099 บาทส่งฟรีนะคะนะเป็นแบรนด์ทอรี่นะไม่ใช่กระเป๋ากะโหลกกะลาเราเอามาให้นะคะ หนังนิ่มดีแน่นอนนะคะนะหนังนิ่มดีแน่นอน วันนี้ พูดเท่านี้แหละนะคะ หุ้น100 บาทซื้อได้จันทร์ถึงศุกร์นะคะแต่รัฐบาลไทยสามารถซื้อได้เลย499 บาทเลขเด่นนะคะเลขดับ699 บาทนะคะเลขดับก็คือเลขดับบนนะคะดับบนก็คือเลขไม่มานั่นเองเลขเด่นก็คือเลขที่จะมานะคะโอเคเป็นอันว่าเข้าใจตรงกันเนาะนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะนะก็ขอขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะที่มานั่งฟังก้อยตรงนี้นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ